ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP _789 Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงประจำเดือนธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ อยากจะรู้ว่าในเดือนธันวาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ต้องบอกเลยว่าในเดือนธันวาคมนี้ คุณเองจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งๆ ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ อยากจะปลีกวิเวก หรืออยากจะไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่คนโทรหาไม่ได้หรือติดต่อไม่ได้ ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะรับโทรศัพท์ หรือไม่อยากจะเจอผู้เจอคนเลยทีเดียวอารมณ์ของคุณเป็นแบบนี้และมันจะเป็นแบบนี้ จนถึงแค่สิ้นเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้ามองเป็นเรื่องของการงาน ตอนนี้งานของคุณอาจจะเยอะแยะหรืออาจจะมากมายมากขึ้นเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีดาวที่โคจรย้ายและเป็นคุณสำหรับตัวของเรา การที่งานเป็นคุณนั่นแปลว่างานอาจจะมีเยอะงานอาจจะมีมาก จนทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้าหรือรู้สึกเครียดกับมัน คิดว่าจะทำยังไงให้มันได้ดี หรือคิดยังไงแล้วทำให้เราสามารถเติบโตก้าวหน้าในธุรกิจในเรื่องของการงานได้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเครียดกับมันวิตกกับมัน แต่ผมอยากจะให้คุณพยายามเข้าใจในบริบทตรงนี้ว่า หากคุณมีงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนอยู่แล้วเนี่ยงานของคุณในช่วงนี้ถือว่าจะเยอะจะมากเลยทีเดียว จนถึงขั้นอาจจะต้องทำล่วงเวลา หรือทำ OT หรือทำงานมากมายหลายอย่างหลายหน้าที่เลยทีเดียว ซึ่งคุณก็จะต้องก้าวผ่านในช่วงระยะเวลานี้ไปให้ได้ เพราะถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับตัวของคุณ นึกถึงเสมออยู่ข้อหนึ่งว่า หากคุณยังมีงานยังมีอาชีพที่ทำอยู่ อย่างน้อยคุณก็ยังอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างดี เพราะว่าคุณยังมี ภาระมีความรับผิดชอบ คุณจำเป็นที่จะต้องอยู่เพื่อจะ ดูแลคนรอบข้างอีกหลายชีวิตนะครับฉะนั้นคุณต้องพยายามเป็นตัวหลักของคนในครอบครัวและถ้าคุณมีความอดทนและก้าวผ่าน ในช่วงระยะเวลานี้ไปได้แล้วสิ่งต่างๆที่คุณจะได้รับกลับมามันเกินคุ้มเกินค่าอย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ ทำงานส่วนตัวหรือทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆผมว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้อง active มากเลยเพราะว่ามันมีงานเข้ามาทั้งงานนอกงานในงานหลวงงานราษฎร์นะครับตอนนี้ทำงานอย่างต่อเนื่องหลายงานเลยทีเดียวหลาย job เลยทีเดียวซึ่งผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับคุณเป็นคนคิดใหญ่เป็นคนทำงานใหญ่เล็กๆไม่แต่เวลามันทำมามันได้มาเนี่ยมันก็จะมีศักยภาพในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นยิ่งคุณทำงานใหญ่ผลลัพธ์มันก็จะยิ่งใหญ่ตามไปด้วยฉะนั้นในช่วงนี้ชาวปีมะโรงเนี่ยคุณเหนื่อยในเรื่องของงานเหนื่อยไปเหอะผลลัพธ์ที่คุณจะได้เกินความคาดหมายอย่างแน่นอนมั่นใจในเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินผมมองว่าในเดือนธันวาคมนี้จะมองเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วก็ในอีกครึ่งเดือนหลัง ถ้าในครึ่งเดือนแรกเนี่ยแปลว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาได้ทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเลยถึงแม้มันจะได้ทรัพย์ในครึ่งเดือนหลังคุณก็ต้องมีโอกาสที่จะต้องจ่ายไปหรือเสียไปนะครับกับเรื่อง ภาระความรับผิดชอบเรื่องหนี้สิน ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตต่างๆนั่นคือสิ่งที่คุณมันมีโอกาสที่จะเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวา มันอาจจะมี เหตุการณ์เฉพาะกิจหรือเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันในเรื่องที่เราจะต้องใช้จ่ายออกไปนะครับก็ต้องวางแผนในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ในพื้นฐานต้นทุนของคุณในเรื่องนี้มันโอเคอยู่แล้วและผมมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำในช่วงระยะเวลานี้การเงินที่คุณหามาได้ในช่วงนี้ถึงแม้จะได้เข้ามาก็มีเรื่องจ่ายออกไปก็ยังพอหมุนยังโฟลว์ในเรื่องนี้อยู่นะครับหากมองถึงในเรื่องของโชคลาภก็บ่งบอกอย่างมีนัยสำคัญเลยว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภเนี่ยมันมาตกในเรื่องการเงินและก็ทรัพย์สินของคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินทองหรือได้ทรัพย์สินเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของ ชีวิตนะครับโอกาสที่คุณจะได้เข้ามาในช่วงเวลานี้มันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะมีดาวใหญ่หรือดาวโชคลาภมาตกในเรื่องของการเงินของคุณนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณจะได้จากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสได้หรือคุณอาจจะขอกู้ OD Bank ขอสินเชื่อแบงก์ก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วยเช่นกันหรือมีโอกาสที่จะได้จากหนี้สิน เช่นใครติดหนี้ติดสินใครค้างหนี้ค้างสินของคุณบางทีคุณมีโอกาสได้เจอหรือได้ทวงถามก็มีโอกาสที่จะได้คืนมาด้วยเช่นกันนั่นแปลว่าโชคลาภของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่ได้เรื่องเสียหายแต่ประการใดนะครับก็ถือว่าจะมีโอกาสที่จะได้เข้ามาในหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว มาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับผมโฟกัสให้กับคนอยู่2กลุ่มคือกลุ่มของคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตมีลูกมีเต้านะครับหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ในครึ่งเดือนแรกก็ยังดูโอเคอยู่ยังไม่ได้มีปัญหาให้กลุ้มอกกลุ้มใจแต่อย่างใดนะครับความสัมพันธ์ก็ยังมีไปตามปกติอยู่กระทบกระทั่งมีบ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องประเด็นหรือเรื่องใหญ่โตแต่ประการใดนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังอันนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าตำแหน่งของดาวความรักตกเรือนเสียเรือนเสียมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของความไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือ เวลาที่จะคุยกันเจอกันน้อยเกินไป หรือตัวของแฟนอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเช่นมีปัญหาเรื่องความเครียดหรือปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องเคราะห์ปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในปีมะโรงนี้ถ้าคุณมีคู่มีแฟนต้องระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก่อนจะถึงสิ้นปีโอกาสที่จะมีเคราะห์หรือว่ามีอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มของคนโสดอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังโอเคยังถ้อยทีถ้อยอาศัยยังเป็นไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นยังไม่มีข้อสงสัยหรือมีข้อวิตกแต่ประการใดนะครับแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาอันนี้ก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าดวงดาวมันโคจรตกในเรือนชะตาที่เสียอาจจะไม่ได้ดีนักเวลาในการพบกันในการเจอกันหรือคำพูดที่คุยกันอยู่เป็นประจำอาจจะมีความรู้สึก ย้อนแย้งกันบ้างหรือมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคกันบ้าง แต่อยากให้คุณพยายามเข้าอกเข้าใจมันนะครับหลังพ้นสิ้นเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของความรู้สึกนะครับที่มันแย่ๆมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็คือ 1. ปัญหาของคนรอบข้างอาจจะไม่ดีคุยพูดจารับปากรับคำยังไงก็แล้วแต่อาจจะคลาดเคลื่อนหรือพูดจาไม่เป็นชิ้นเป็นอันพูดจารับปากไปพล่อยๆโดยที่ถึงเวลาจริงๆก็ไม่สามารถที่จะทำตามสัญญาได้หรือปัญหากระทบกระทั่งระหว่างตัวเรากับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นพี่น้องยังไงในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หลับตาข้างหนึ่งหลับตาหลับ ปิดปากนะครับอย่าไปฟังอะไรมากมายปัญหาก็จะไม่มี บานปลายแต่อย่างใดก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงหรือปัญหาในเรื่องที่2คือบริวารลูกน้องอาจจะลาออกอาจจะทิ้งงานอาจจะทำงานให้เสียหายหรืออาจจะมีปัญหาทำให้เนื้องานมันไม่สามารถทำแล้วเสร็จทันท่วงทีก็ต้องหาสแปร์หาบริวารลูกน้อง คอย ทดแทนกันไว้ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวเกิดงาน เสียหายงานทำไม่ทันก็จะโดนปรับก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของบุตรของลูกในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ต้องระวังปัญหาความ ใจร้อนหรือความที่ไม่ค่อยฟังเรานะครับในฐานะที่เป็นพ่อแม่คนหรืออาจจะดื้อไปหน่อยหนึ่งก็ต้องระวังหรือปัญหาเรื่องการเล่นแล้วมีเคราะห์มีอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้ให้มากนะครับเอาละคลิปนี้ก็พอเป็น ไกด์ไลน์เบื้องต้นสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงในช่วงสิ้นปี 2563 นี้ ก็ท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกแบบละเอียดเลยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 0957050163 ID Line ก็คือ HOROVIP_789 นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ